สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Chitchat กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Chitchat ที่ทำค้างไว้คราวที่แล้วขึ้นมานะครับ คราวที่แล้วเราถึงตรงที่ถึงไหนนะอ๋อถึงตรงที่ทำหน้าโปรไฟล์นะครับ Setup Profile แล้วก็ให้กล้องเนี่ยเป็นภาพขึ้นมาละ วันนี้เราจะมาทำให้กดปุ่ม Capture Photo นะครับ แล้วก็ให้ภาพที่เราแคปเนี่ยมาโผล่ตรงหน้า U I Image View ตัวนี้นะครับเราก็ไปที่ Setup Profile วี ซี ของเราก่อนนะครับ ต้องเพิ่มอะไรบ้าง อืม เพิ่มตัวนี้ไปเลยนะครับ Outlet ของตัวตัว Image ตัวนี้นะครับ เพิ่มไปทีเดียวเลย ผมชี้ให้ดู outlet ของตัว image view ตัวนี้นะครับ แล้วก็ outlet ของตัว text field ไปด้วยเลยนะครับ พร้อมกันไปเลย เราเข้าไปที่ setup profile วี สี่ นะครับ แล้วก็ add at ib outlet weak var นะครับ เพิ่มตั้งชื่อว่า capture image เป็น U I image view อีกอันหนึ่งก็เป็น at ib outlet weak var นะครับ ตั้งชื่อว่า display name text field เป็น U I text field เสร็จแล้ว แล้วเราก็เชื่อม outlet เข้าด้วยกันนะครับ ไปที่ main storyboard กดไปที่ตัว setup profile นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ก็ได้ครับ ตรง setup profile ตรงนี้ เราก็จะเห็น outlet นะครับที่ทำขึ้น capture image นี่ลากมาตรง image view ตัวนี้นะครับ แล้วส่วน display name text field ก็ลากมาตรง text field ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมละ กลับไปที่ setup profile วี สี่ จากนั้นเราก็จะทำ action ของปุ่ม capture photo นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างล่าง view did load ก็ได้เหมือนกัน พอละตรงนี้แหละพิมพ์ at ib action นะครับ เขียนเองก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเชื่อมทีหลัง at ib action วรรคฟังนะครับวรรค capture photo click แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ under อันเนี้ยเครื่องหมายเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะครับ sender นะครับ แล้วก็ colon any นะ underline มั้งอันเนี้ยครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เสร็จละ อันนี้ก็เราก็เชื่อมก่อนนะครับ ไปที่ main storyboard คลิกขวาที่ setup profile เหมือนเดิมนะมาที่ตรง setup profile ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวา setup profile จะเห็นเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ received actions ก็ตรง capture photo click แล้วก็ลากมาหาตัว capture photo นะครับ button ตัวนี้ เลือกเป็น touch up inside กลับไปที่ setup profile วี สี่ นะครับ เขียนโค้ดครับคราวนี้ เราก็ให้ <clears throat> let capture photo settings นะครับ เท่ากับ av capture photo setting ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ให้ let preview photo pixel format type นะครับ set ตัว format type ก่อนนะครับ เท่ากับ capture photo settings นะครับ แล้วก็ dot available preview photo pixel format type ตัวนี้นะครับ dot first ใช้ใช้ตัวนี้นะครับ dot first เพื่อจะ set format ของตัว photo นะครับ แล้วเราก็ให้ let preview photo pixel format นะเท่ากับเปิดปีกาสี่เหลี่ยมนะครับ เท่ากับอะไรก็เท่ากับตัว เค ซี วี pixel buffer set buffer ให้มันนะครับ pixel buffer format type key นะครับ as string นะครับให้มันเป็น string ก่อนนะแล้วก็ส่งอันนี้เข้าไปนะครับ ส่ง preview photo pixel format type เข้าไปนะส่งอันเนี้ยที่เรา set format type อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ <coughs> comma อันนี้เราเอาลงมาบรรทัดข้างล่างเลยนะครับ จะได้เห็นชัด ก็อีกบรรทัดหนึ่งก็เป็นคอมมาก่อนนะครับ ตรงนี้คอมมาแล้วก็ เค ซี วี pixel buffer width key นะครับ ความกว้างมันก็ as string set buffer ให้มันก็ colon เอาสัก ร้อยหกสิบ ตรงนี้ก็ตั้งค่าเอาเองนะครับ เอา สามสิบสอง เอา สิบหก ก็แล้วแต่ เซตเป็นสัก ร้อยหกสิบ ก็ได้ครับ อีกคอมมานะครับ อีกอันหนึ่งก็ เค ซี วี pixel buffer height key นะครับ as string ก็ ร้อยหกสิบ เท่ากัน จบละ เราก็จะได้ตัว format ของ Photo Pixel ละนะครับ set buffer เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะให้ตัว capture photo settings dot Dot capture อ่า capture photo เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ capture photo setting ก็ว่าทำไม่ขึ้น capture photo อ๋อถูกแล้ว capture photo setting ตัวนี้นะครับ แล้วก็ set preview ก่อนยังไม่ได้ set dot preview photo format นะครับ เท่ากับ preview photo pixel format เท่ากับตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ที่เราเซตให้มันพอ set format ของ photo เสร็จตัวนี้ถึงจะเรียกใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็ให้ capture photo output นี่นะครับ dot capture photo เนี่ย with ตัวนี้นะครับ capture photo output ก็คือตัวนี้ที่เรา declare ไว้เนี่ยตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ครับ capture photo output นะครับ เป็น เอ วี capture photo output ใช้ตรงนี้แหละนะครับ กลับมาที่โปรแกรมที่เราเขียน dot capture photo output with with อะไร แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก็คือ with capture photo setting นะครับ เอา photo setting ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปนี้นะครับ delegate ก็คือ self คือจากตรงนี้ self นะครับ คราวนี้ delegate มันยังไม่มีเราก็ต้องไป set delegate ให้มันก่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ข้างบนตัวนี้ ตรง set up profile วี ซี นะครับ ที่เป็น ยู ไอ view controller นะครับ ให้เพิ่มตัวนี้ comma เพิ่มโปรโตคอลเข้าไปนะครับ comma เพิ่มโปรโตคอล เอ วี capture photo capture delegate เข้าไป เสร็จละ เห็นไหมครับ ไม่ error ละ แต่ยังทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องหลังจากที่เรากดปุ่ม capture แล้วกดกด button แล้วเนี่ย รูปที่ได้เนี่ย มันต้องออกมาจากฟังก์ชันนี้นะครับ พอใส่ delegate แล้วเนี่ย มาตรงข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวนี้ก็ได้ พิมพ์ did finish did finish อะไรเนาะ processing นะครับ photo sample buffer ตัวนี้เลือกตัวนี้เห็นไหมครับออกมาหลังจากกดเสร็จเนี่ย capture เสร็จมันจะมาที่ฟังก์ชันนี้นะครับ เราใช้ฟังก์ชันนี้ในการแสดงตัว preview นะเขาก็ทำให้เราเสร็จละ แล้วก็ในฟังก์ชันนี้เราก็เช็คดูว่า error ไหม แล้วก็ if let error เท่ากับ error นะครับ ถ้าเกิดมัน error เราก็ให้ print อะไรก็ได้จะให้ได้รู้ว่า error นะครับ print error colon แล้วก็ใส่ error dot localize description เข้าไป แต่ถ้าไม่ error ก็ทำงานครับ เราก็เขียนฟังก์ชันเข้าไปนะครับไม่เขียนโค้ดเข้าไป ก็ if let sample buffer นะครับ เท่ากับ photo sample buffer นะแล้วก็เนี่ยครับ photo sample buffer ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ let preview sample buffer นะครับ เท่ากับ preview photo sample buffer นะครับ คือต้อง if let ไว้ก่อนกันกันมัน error นะครับอ่าแล้วก็ให้ let data image ผมขอแท็บหน่อยจะได้สวยขึ้น let data image เท่ากับ ตัว av นะครับ capture photo output dot jpeg photo data representation นะครับตัวนี้นี่ for JPEG sample buffer ตัวนี้นะครับ เราก็ส่งตัวนี้เข้าไปนะครับ ส่ง sample buffer เข้าไป sample buffer อยู่ไหน อ่ะส่ง sample buffer เข้าไปนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ส่ง sample buffer เข้าไปเสร็จแล้วตรงนี้ preview photo sample buffer นะครับ ตัวนี้ก็ส่งตัว preview ตัวนี้เข้าไปเห็นไหมครับ ก็ส่ง preview sample buffer อืม preview โอ้ย อันนี้มันชื่อเดียวกัน เอ่อ เปลี่ยนตัวนี้เป็น preview sample buffer นะครับ จะได้ไม่ซ้ำกัน โอเค อ่า น่าจะไม่ error นะครับ เรียบร้อย เสร็จ อยู่ในนี้ ลอง compile ดูเล่นๆก่อน โอเค ใช้ได้นะครับนะตัวนี้ preview sample buffer นะครับ ส่ง preview sample buffer เข้าไป จากนั้นถ้าไม่มี error นะครับ สามารถทำงานได้เพราะเรา if let กันไว้ละ เราก็ให้ print อันนี้จะได้เห็น print ใน output ให้ดูนะครับ ไม่ print ก็ได้เหมือนกันนะ อยาก print ก็ลองดูก็ print U I image นะครับ เป็นตัวนี้เห็นไหมครับ data ก็ data image นะ dot size as any เอาไว้ดูตรง output นะครับ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวบรรทัดนี้ คอมเมนต์ก็ได้แล้วแต่ จากนั้นเราก็ให้ let data provider นะครับ เท่ากับ cg data provider อันนี้แหละครับนี่ครับ data cf data ตัวนี้นะครับ เราก็ส่ง data image เข้าไป data image ตัวนี้เห็นไหมครับ as ด้วย as cf data เพราะในนี้ต้องรับเป็น cf data นะครับพอส่งเข้าไปเสร็จได้ data provider ละ เราก็ให้ let cg image reference นะครับเป็น C G I image เป็น C G image นะครับเท่ากับ C G image แล้วก็ตัวนี้แหละ JPEG Data Provider Source ตัวนี้อ่าตัวนี้แหละครับ ก็ส่ง Data Provider เข้าไปนะครับ ส่วน decode เนี่ยเราก็เป็น new ไม่ต้อง decode ครับ เป็น new shoot interpolate เนี่ยก็เป็น true นะครับ intent ก็เป็น dot เอาใช้ default intent นะแล้วเราก็ let image ได้ image แล้วนะครับ ก็ let image เท่ากับ U I image C G image นะเห็นไหมครับก็ C G image ตัวนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวมันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งไม่ใช่อันนี้ครับ U I image ใช้ตัวนี้ C G image แล้วก็ตัวที่มี scale ด้วย นี่ตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นส่ง C G image reference เข้าไป ส่งตัวนี้เข้าไปนะครับ C G image reference scale เนี่ยก็แล้วแต่เราจะ scale เท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่ก็ หนึ่งจุดศูนย์ ก็เต็มไม่ได้ scale นะครับ orientation ก็เป็น U I image orientation dot right image ก็ลองลองเล่นดูนะครับ มี dot right dot อะไรก็แล้วแต่นี่เห็นไหมครับ dot down dot left ใช้ dot right แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ให้ self อุ้ยทำเป็นตัวใหญ่ self dot capture image นะ dot image นะ capture image ก็คือตัว outlet ตัวนี้เรานะครับเนี่ยครับ capture image เห็นไหมครับ ที่เป็น U I image view นะครับ ส่งค่าได้ละ capture image dot image เท่ากับ image เสร็จนะจริงๆไม่ยากหรอกครับ ลอกลูกเดียวครับในนี้ <laughs> เอาไปใช้ได้เลย เรียบร้อยครับ ลองรันดูว่าแคปได้ไหมนะครับ ผมจะรันที่เครื่องผม device ผมจาก device ผมแล้วก็กดเข้าไปตรงปุ่มใหม่ของเรานะครับ กดก็เห็นภาพผม ลองกดที่ capture photo นะครับจึ๊บ โอ้ หน้าเบี้ยว หน้าบูด <laughs> โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กด capture นะมันก็เปลี่ยน ลองให้มันดูเปลี่ยนไหมเห็นไหมครับ เปลี่ยนกดไปก็เปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้เราก็ไปทำไซส์หน่อยนะครับจริงๆเสร็จละ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาบอกให้ว่าตรงปุ่ม save เนี่ยนะครับ วันต่อไปว่ากด save เนี่ยอัปโหลดเข้า Firebase ทำยังไงนะครับ กลับมาที่ตัวโค้ดเรานะครับ ขอแก้ภาพที่มันไม่ได้อัตราส่วนเมื่อกี้นิดหนึ่ง ก็ไปที่ตัว main storyboard แล้วก็ไปที่ image U I image view เรานะครับ เปลี่ยนตัวนี้เห็นไหมครับ ไหนนะอ่าเนี่ยครับ view จาก content mode เนี่ย scale to fill ก็เลือกเอาผมเปลี่ยนเป็น aspect fit ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จ พอครับวันนี้วันต่อไปก็จะมาบอกให้ว่าปุ่ม save เนี่ยกดแล้วเนี่ยเราจะเอาภาพจากในนี้โหลดเข้า Firebase ยังไงนะครับ ใครเขียนได้ก่อนก็เขียนได้เลย คล้ายๆอันเดิมแหละครับ ถือว่าทบทบทวนนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเทคซอฟต์แวร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ ที เอช หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้